สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ช่วงวันหยุดนี้ Diary Talk ตอนพิเศษ จะพาเพื่อนๆไปช็อปไปชิมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ Good Noodle คาเฟ่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแห่งแรกในเมืองไทย ซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น B ภายในศูนย์การค้า Union Mall 5 แยกลาดพร้าวกรุงเทพ หรือใกล้กับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนั่นเอง วิธีการเดินทางมาศูนย์การค้า Union Mall ก็สะดวกสบายสุดๆ ไม่ว่าจะโดยรถยนต์ส่วนตัว หรือการใช้บริการรถไฟฟ้า BTS มาลงสถานี 5 แยกลาดพร้าว ทางออก 2 จากนั้นเดินเข้าสะพานเชื่อมประมาณ 400 เมตร เพื่อเข้าสู่ศูนย์การค้าได้เลย แต่อีกหนึ่งวิธีที่แอดจะใช้เดินทางในวันนี้คือ ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน มาลงที่สถานีพหลโยธิน เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาออกเดินทางกันเลยค่ะ จากรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน มาลงที่สถานีพหลโยธิน จากนั้นเดินไปยังทางออก 3 ซึ่งเขียนว่าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวค่ะ เราเดินตามป้ายทางออก 3 มาเรื่อยๆเลย เมื่อออกจากรถไฟฟ้า MRT จะเจอถนน 5 แยกลาดพร้าว มองไปทางซ้ายมือจะเจอบันไดเลื่อน เดินขึ้นไปเลยค่ะ จากบันไดเลื่อน ถ้ามองไปทางขวามือก็จะเจอศูนย์การค้า Union Mall แต่ถ้ามองไปยังซ้ายมือ เราก็จะเจอกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว แต่จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้อยู่ภายในศูนย์การค้า Union Mall เราก็เดินตรงเข้าไปภายในศูนย์การค้ากันเลยค่ะ เมื่อเดินเข้าไปในศูนย์การค้าแล้ว เราก็จะพบกับ brand ambassador ของ Union Mall นั่นก็คือเจ้าฮิปโปเหลือง นางมีชื่อว่า Miss Hip จากนั้นเราจะลงไปที่ชั้น B เพื่อไปที่ Good Noodle คาเฟ่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป้าหมายของเรา Good Noodle จะตั้งอยู่บริเวณโซนศูนย์อาหาร เมื่อเข้ามาภายในคาเฟ่เราก็จะพบกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชื่อดังมากมายจากทั่วโลก มีทั้งแบบขายเป็นแพ็ค ซองเดี่ยว แบบถ้วย แบบมังสวิรัติ หรือแบบฮาลาลก็มีค่ะ วันที่แอดไปตรงกับช่วงเทศกาลฮาโลวีน ทางร้านก็จัด backdrop เป็นมุมถ่ายรูปให้เข้ากับเทศกาลด้วย เมื่อถ่ายรูปกันจนหนำใจแล้ว ท้องก็เริ่มหิว เรามาดูภายในคาเฟ่กันค่ะ ในคาเฟ่จะมีป้ายบอกขั้นตอนการซื้อตั้งไว้ด้วย โซนตรงกลางจะมีท็อปปิ้งให้เราซื้อใส่เพิ่ม เยอะแยะหลากหลาย และราคาไม่แพง ไข่ต้มที่เห็นเป็นไข่ออนเซ็นนะคะ ฟองละ 10 บาท เราจะมาเริ่มที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสัญชาติไทยกันก่อนเลย มีทั้งแบบซองและแบบถ้วย บะหมี่แม็กกี้ก็มีนะคะ และที่ฮิตฮอต top 5 ก็คือบะหมี่สัญชาติเกาหลี ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายแบบมาก แบบเผ็ดมากเผ็ดน้อย แบบซองแบบถ้วย จะซื้อกลับบ้านหรือทานที่นี่ก็ได้ตามใจลูกค้าเลยค่ะ ใครตามล่าหาบะหมี่แบบไหนอยู่ มาที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะ ที่สำคัญราคาไม่แรงด้วย ไม่ได้แพงกว่าท้องตลาดเลย เมื่อเลือกบะหมี่ได้แล้ว เลือกท็อปปิ้งได้แล้ว ก็ถึงขั้นตอนการจ่ายเงิน ถ้าเพื่อนๆเลือกทานที่ร้าน ก็จะมีถ้วยฟอยล์ขายเพิ่มอีก 10 บาท เพื่อใช้กับเครื่องต้มบะหมี่อัตโนมัติ ที่ทางร้านจัดไว้ให้ 3 เครื่อง เครื่องต้มบะหมี่หน้าตาแบบนี้ พร้อมกับเขียนวิธีการใช้งานเครื่องไว้ด้วย ถ้ากลัวใช้ไม่เป็น ก็จะมีพนักงานคอยบอกวิธีการใช้งานอยู่ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ มาดูกันค่ะว่าแอนและเพื่อนๆได้อะไรกันมาบ้าง ตะเกียบกับช้อนก็มีไว้ให้พร้อม น้ำดื่มก็มีขายค่ะ และตอนนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นตามนี้เลย ซื้อสินค้าตามราคาที่กำหนดก็จะได้รับน้ำดื่มฟรี ที่นั่งบริเวณโซนศูนย์อาหารก็มีโต๊ะเก้าอี้มากมาย เราสามารถมานั่งทานกันตรงนี้ได้ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทานกันเลยค่ะ ที่แอดเลือกจะเป็นบะหมี่ยี่ห้อซัมยังแบบแห้ง รสซอสถั่วดำแบบเผ็ด ซองสีเขียวตามนี้เลย เป็นรสที่แอดชอบมากเป็นพิเศษ เพิ่มท็อปปิ้งเป็นผักต้ม3สี หอย เบคอน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่ออนเซ็นค่ะ ทานอิ่มแล้วเพื่อนๆจะเดินช้อปปิ้ง ต่อด้วยหาขนมหวานทานก็ตามสบายเลยนะคะ แต่อย่าลืมใส่แมส เข้าห้องน้ำล้างมือ และใช้เจลแอลกอฮอล์ด้วยเพื่อความปลอดภัย และถ้าเพื่อนๆมีร้านไหนเด็ด อยากให้แอดไปลอง ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ สำหรับวันนี้ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Diary Talk ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ